หน้าที่สำคัญของเราก็คือการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน ขอให้เห็นประชาชนเหมือนญาติพี่น้อง นะครับ มีอะไรที่สามารถช่วยเหลือได้ก็ขอให้ช่วยเหลือ ขอให้ทราบนะครับว่า ชาวบ้านที่ขึ้นมาพบพวกเราเนี่ยนะครับ เขาคาดหวังนะครับว่าจะได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็บำบัดทุกข์ ในสิ่งที่เขาได้รับความเดือดร้อน ก็ฝากประชาชนในพื้นที่ด้วย และในขณะเดียวกันนะครับ ทางผู้กำกับก็ฝากตำรวจสามโคกไว้กับพวกเรา อะไรก่อนดีนี่ก่อนนะ มอบพี่แล้วกัน นะครับ
รับได้ไหม
คุณแม่ในการเลยนะทางนู้นใช้ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยได้
อันนี้เอาไว้ใช้นะครับ
ค่ะ
นะมีทั้งแมสมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะ
ค่ะ
อันนี้ก็นะจริงๆผมรู้ว่าพี่มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอามาเสริมกันเนาะ
ค่ะขอบคุณ
เอามาเสริมกันนะ
ค่ะ
ครับพี่กลับมาทำไมครับ เอาผมกลับมาเอาข้าวสาร อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ขออนุญาตเอ้าพี่มา มีท่านรตตร.